ครับคุณอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรและคุณบันทิตาฐานวิเศษครับ
สวัสดีครับ ผ่านเรื่องราวของบทเพลงไปแล้วเพราะทั้ง5เพลงเลยนะครับผมมาถึงเรื่องราวของบทละครทีวีกันบ้างดีกว่านะครับพูดถึงนักแสดงเนี่ยหน้าที่หลักของนักแสดงก็คือการถ่ายทอดบทนะที่เป็นตัวหนังสือออกมาเป็นภาพให้คุณผู้ชมชมแล้วเข้าใจเรื่องราวของละครในเรื่องนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะและอย่างพี่วุฒินี่ถือว่าเป็นนักแสดงในดวงใจเมย์คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าพี่วุฒิเนี่ยเป็นนักแสดงที่สามารถเข้าถึงบทบาทได้ดีเลย
ขอบคุณครับ
โดยเฉพาะค่ะ บท love scene ค่ะพี่วุฒิค่ะ
ครับ
จริงไหมคะ
จริงครับเอ้ย น้องเมย์ครับอย่าสิครับตอนนี้ผมมีครอบครัวแล้วนะฮะแล้วถ่ายทอดสดด้วยภรรยากับลูกดูอยู่นะฮะเก็บครอบครัวของผมไว้ดีกว่านะครับข้ามไปเรื่องของ รางวัลดีกว่านะฮะพูดจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องของบทเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งสำคัญมากๆน้องเมย์ทราบใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าบทไม่ดีเป็นยังไงครับ
โอ้โหบทไม่ดีนี่เขาเรียกได้ว่าถ้าบทไม่ดีเนี่ยละครนั้นจะไม่สามารถเป็นละครที่ดีได้เลยค่ะดังนั้นเนี่ยเราสามารถเรียกได้ว่าบทเหล่านี้นะคะเป็นหัวใจของละครอย่างแท้จริงค่ะ และผู้ที่ได้เข้าชิงรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
สิริลักษณ์ศรีสุคนจากชิงชัง
ฉันท้องกับคุณประหลัด
แม่มาออนสายรักฉันชัดๆอย่าว่าจะผิดลูกผิดเมียใครเลยนะ ขณะอีผู้หญิงหากินน่ะฉันยังไม่เคยไปหาสักครั้งไม่เคยเที่ยวอย่างนี้ ไม่เคยเที่ยวหรอกแล้วใครวะไล่ปั้มผู้หญิง จนโดนนางอุ่นเนี่ย มันตกจนหน้าหันถ้าไม่ใช่มึงว่าเป็นใครฮะ
เองพูดว่าปลัดสมชายถูกนางอุ่นตบ ที่ซ่อง
ยิ่งยศปัญญาจากผู้ใหญ่ลีกับนางมา
คุณรำคาญผมใช่ไหมคุณถึงไม่อยากอยู่ที่นี้
ใครบอกปื๊ดกันจ๊ะ
ไม่ต้องมีคนบอกผมก็รู้ ผมเลิกจีบคุณก็ได้ผมยอมอกหัก ขอแค่เพียง คุณเปลี่ยนใจมาอยู่ที่นี้ มาเป็นแค่เพื่อนผม ผมก็ยอม
มณีอำไพจากรอยรักรอยบาป
นางแก้วไม่คิดจะจับตะเภามันให้ท่าตะเภาถึงเนื้อถึงตัวกันด้วยนะเจ้าคะ ถ้าคุณพี่ไม่เชื่อคุณพี่ถามนางลุงดูก็ได้
จริงเจ้าค่ะ
หุบปากเลยนางลุงข้ายังไม่ได้ถาม
พี่เผาเนี่ยคงอดกินไม่ได้กระมังคะคุณพ่อ โดยเฉพาะ ของต่ำๆเหมือนกัน
หนูยิ้ม
พิมมาดาพัฒนาอลงกรณ์จากบ้านนี้มีรัก
แม่ครับ เด็กไอ้ท่อจะไม่ใช่ลูกลิงก็ได้อะ ลิงไม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับแม่
แกเป็นคนยังไงไอ้ลิงแม่ไม่เคยสั่งไม่เคยสอนให้แกเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบเลยไหนลิงบอกว่าลิงรักแม่เนี่ยลูก แล้วทำไมลิงไม่สงสารแม่
ณัฐยาศิรกรวิไลจากสูตรเสน่หา
อย่าเรียกผมว่ากุ๊ก ให้เรียกว่าครู เพราะตอนนี้ผมกำลังให้ความรู้กับคุณ ไม่ได้มาทำอาหารให้คุณกิน
ก็ได้ค่ะคุณครู กุ๊ก
เอาละครับและสำหรับรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมนะครับ ละครที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ ผู้ใหญ่ลีกับนางมาครับจากบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยคุณยิ่งยศปัญญาครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
ต้องพูดยาวแน่เลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ สำหรับรางวัลนี้ แล้วก็ จริงๆแล้วมันก็คงเป็น ไม่กี่ครั้งหรอกซึ่ง ละครลักษณะแนวขำๆเพลินๆเล็กๆนอกสายตาเรื่องหนึ่งจะ มาสู่ความประสบความสำเร็จถึง ในจุดหนึ่ง จริงๆแล้วมันเป็นการยากที่เราจะแบ่งแยกว่าละครเรื่องไหนคือละครสร้างสรรค์ เพราะจริงๆแล้ว ละครทุกเรื่อง ที่ออกสู่สายตาประชาชนมันมีหน้าที่แล้วก็มีบทบาทสำคัญอันยิ่งยวดลำดับแรกคือสร้างสรรค์สังคมด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่ารางวัลนี้ อยากจะบอกกับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ทำงานอยู่ใน สายของการเขียนบทสร้างสรรค์บทสำหรับละครโทรทัศน์ นี่คือรางวัลที่ เป็นของทุกคนเพื่อการแบ่งปันกันนะฮะจริงๆผมไม่ได้รับคนเดียวแต่ขอให้สิ่งนี้คือกำลังใจสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ทำงานบทโทรทัศน์ด้วย ชุดต่อไปคือการขอบคุณ ขอขอบคุณไทยทีวีสีช่อง3นะฮะที่เห็นความ คุณค่าของบทประพันธ์เรื่องนี้ ขอขอบคุณอีก ท่านหนึ่งคือคุณกาญจนานาคนันท์เจ้าของบทประพันธ์ซึ่งประพันธ์เรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมามา 40-50 ปีได้แล้วและยังอยู่ในความนิยมและยังอยู่ในใจของ ผู้ชมผู้อ่านแล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทย อีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะอดขอบคุณไม่ได้ก็คือชาวนาไทย คือในระหว่าง การทำงานบทเรื่องนี้เนี่ยสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนำเสนอสกู๊ปและจ่าหัวสกู๊ปว่า สังคมเกษตรกรรมของประเทศไทยได้ล่มสลายลงไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังทำงานนั้นนะเรารู้สึกตกใจและรับไม่ได้และปฏิเสธเสมอว่ามันไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้น แนวความคิดนี้จึงถูกถ่ายทอดออกมาเพื่อเป็น แรงถีบอันหนึ่งที่อยากจะบอกกับคนทั้งประเทศไทยว่าสังคมเกษตรกรรมของไทยเรายังมีความหวังและไม่มีทางล่มสลาย เพราะฉะนั้นอยากจะขอบคุณชาวนาทุกคนด้วย ขอให้ วงการละครไทยจงเจริญและขอให้ชาวนาไทยจงเจริญเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมกฤษสุกระมงคลครับ ผมเคยร่วมงานกับป.ทฤษฎีใน3บทบาทจากละคร2เรื่อง บทบาทแรกเป็นผู้ชายพิการตาบอดบทบาทที่2ผู้ชายห่ำๆจากละครเรื่องรักเล่เสน่ห์ลวง และบทที่3กับผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่ได้เข้าชิงรางวัลในครั้งนี้ในเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมา ป.ทฤษฎีนะครับสามารถทำได้น่าประทับใจทั้ง3บทบาทในฐานะที่ผมเป็นผู้กำกับผมยอมรับ บทบาทการ เป็นนักแสดงและภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับป.ทฤษฎีสหวงศ์ครับขอบคุณครับ
ผมหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับ ตลอดระยะเวลาเกือบ30 ปี ในชีวิตการแสดง ผลงานการแสดงของสินใจเปล่งพานิช ไม่เคยทำให้ผู้ชมผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทุกบทบาทที่เธอถ่ายทอด เต็มไปด้วยพลังในลีลาและสีสันแห่งจิตวิญญาณความรู้สึกนึกคิด ตลอดจนความลุ่มลึกของตัวละครที่เธอแสดง ไม่ว่าจะปรากฏออกมาเป็นจอภาพยนตร์จอโทรทัศน์หรือบนเวทีละคร แต่ละครเรื่องอาทิตย์ชิงดวงที่เธอได้เสนอชื่อชิงรางวัลนี้ก็เช่นกัน สินใจยังคงใช้ร่างกายและจิตวิญญาณของเธอถ่ายทอดความรัก ความชัง ความสับสนในชีวิต ตลอดจนความหวังและความสิ้นหวังของมนุษย์ได้อย่างมีชั้นเชิง เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางศิลปะการแสดง เหมือนทุกครั้งที่สินใจตั้งใจที่จะกลั่นกรองออกมาจากดวงใจ เพื่อเป็นบรรณาการอล้ำค่าแด่ผู้ชมทุกท่านเสมอมาอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย ผมรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีส่วนเล็กๆในความสำเร็จในชีวิตการแสดงของเธอผู้เปรียบเสมือนลูกสาวคนโตของผม สินใจเป่งพานิชครับ